สภาสภาเอ้
เออ
ย
มันไม่ใส่จอนมาวะ
และนี่ก็คือรายการทายภาพเป็นครั
เอ้
บ
ย welcome back welcome back โอ้โห
หัวข้อของเราตอนนี้ก็คือทายชื่อหนังจากอีโมจิ
เหมือนหิวอ่ะ เราเหมือนรีบไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวจะมีอีโมจิให้และทายได้ว่ามันสื่อถึงหนังของเรื่องอะไร พร้อมยัง
พร้อมครับ พร้อมครับ
โอเค พร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่ง
Pirate of the Caribbean
ถูกต้อง
โอ้โห
เออต้องกดด้วยต้องกดด้วย
อ่ะกดกดกด Pirate of the Caribbean นะครับผม
ถูกต้องถูกต้อง อ่า ไม่ยาก
อันนี้รูปนี้เดี๋ยวโชว์ให้คนทางบ้านเขาดูด้วยใช่ไหม เออมึงก็ถ่ายไม่ถูกหรอกไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
เดี๋ยวค่อยไปขึ้นภาพตัดต่ออีกที
เดาล้วน
เอ อ
อ่า ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
คนหมา
ๆเจมส์บอนด์เหรอ
ไม่ใช่
จอห์นวิก
ถูกต้อง
อ่า
มีหมา
พี่ปิ๊กพี่เด็กเมาแล้ว เมาแล้ว
มีหมา มีปืนเนี่ย เห็นไหม อันนี้สภาสภาเอ้
เออ
ย
มันไม่ใส่จอนมาวะ
อ๋อพี่จอห์นวิก
ใส่จอนเสร็จแล้วมีวิกอีกคนนึง
เอ อได้เลยอย่างนั้นใช่
เฮีย
เออ
ไหมเออ
ใส่สูตรมากูนึกว่าเจมส์บอนด์
เฮ้ยแต่เกมบอลไม่มีหมา โอ้คุณไม่
โอ้
ไม่ยากไม่ยาก
ได้ไม่ได้ เกมบอลไม่มีหมา
ภาพต่อไปนะครับสามสองหนึ่ง
อันนี้คือเดาแหละ อันนี้คืออะไร
สื่อเลยอะ
อ๋อไอ้นี่ไง
ถูกต้องเอ้ยไหม
เอ อ
ดู
กระดิ่งอยู่ตรงนั้นกระดิ่งอยู่ตรงนั้น
ดูเยอะ ดูเยอะ ดูเยอะ
ในใจกูนึกว่าอะไรรู้ไหม Little Mermaid แต่พออันสุดท้ายปุ๊บมีดาบกูว่าไม่ใช่แล้ว
ภาพต่อไปนะครับสามสองหนึ่ง
ไอรอนแมนเหรอ
รู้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 แต่นึกไม่ออก
Cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi.
ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ต่อยมวยไอ้ ไอ้
สองหนึ่ง
หนังเรื่องหุ่นยนต์ต่อยมวยอ่ะ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
อะไรวะอะไรวะเอ้ยนึกไม่ออก
ใช่ป่ะ ที่มีคนเป็นแบบอ่ะ
เออ
เออจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ
ฮิวแจ็คแมนฮิวแจ็คแมนฮิวแจ็คแมนเรื่องอะไรฮิวแจ็คแมนเล่นฮิวแจ็คแมนเล่น
ไม่ตอบภาษาไทยก็ได้
โอ้โหยิ่งจะให้กูมาตอบแบบว่าชูรักเรือล่มอะไรอย่าง
เฮียนึกชื่อไม่ออก
ตลอดชีวิตที่ดูหนังมาจำชื่อเรื่องไม่ได้
เงี้ยเหรอ อะไรวะ
เลียวอะไร อ่ะใบให้
อ๋อ Real Steel
ถูกต้องเลย
เอ้ ย
เรียกเหมาไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่รู้ไหม พี่สองรู้ไหม
จำหนังได้
จำหนังได้จำชื่อไม่ได้
อะตอมไงอะตอมอะตอมอะตอมหุ่นชื่ออะตอม
อะตอมอะตอม
ที่ไปเจอในกองขยะ
อ่าหุ่นชื่ออะตอม
อะตอมศึกหุ่นเหล็กกำปั้นถล่มปัตตภีชื่อภาษาไทย
เนี่ยเราจะให้ตอบแบบนั้นจริงๆเหรอวะ
ยากยากยาก
ภาพต่อไปนะครับสามสองหนึ่ง
แฮร์รี่พอตเตอร์
ถูกต้อง
เออ
โอ้ย สองเอาสอง
ไม่ตอบยังไงเราอะฮะ ปกติดูหนังอะไรอย่างเราอะ
ปกติดูหนังไม่รู้
ปกติดูหนังอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูเดี๋ยวนี้เล่นแต่เกม
อ๋อไม่รู้
ภาพต่อไปนะครับสามสองหนึ่ง
พี่ว่า แมดแม็ก
ถูกต้อง
เอ อ
เมาเมา
แม็กแม็ก
ไม่มีคนหัวโล้นอะไม่มีคนหัวโล้นมาสิ
ไอไอดาบเนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้กูสับสนเนี่ย
ตีกัน
กูสับสน
ตีเป็น ตีครับโอเคนะครับ ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
มีมีด
เลด
เดดพูลเหรอ เดดพูลเหรอ
ถูกต้อง
เอ้ ยมาแล้วเออมามาแล้วว่ะ
ภาพต่อไปนะครับ
อันเนี้ยควรมีดาบคู่
อ๋อสีแดงสีแดง
อันนี้ควรมีดาบคู่ไม่ใส่
โอเคนะครับ ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
โอ้ย
โฟกไอ้
โอ้ย
โฟกไอ้โฟกไอ้
ไอ้เหี้ย
เออเออ
ไส้สะเทือนเลย
อะไรวะ ถ้ามีถ้าออกมาอย่างนี้นี่กูเกมหมดหน้าตักเลยนะ
โฟกิง
โอเคนะครับ ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
ไททานิก
ถูกต้อง
เออ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อันนี้ผมตอบเป็นภาษาไทยได้นะครับ ชูรักเรือล่ม ชูรักเรือล่มเออ
ดูแลเลย
ผมตอบได้นะเอาภาษาไทย เออ ชูรักเรือล่มนะ
ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
อันนี้แหละ
ด็อกเตอร์สเตน
ด็อกเตอร์สติ๊กเออ
ถูกต้อง
ไม่ถึงเลย
โยกตรงนี้มาแล้ว
อันนี้อันนี้อะไร อันนี้อะไร มึงว่าอะไร นี่มึงว่าคืออะไร
ลูกศรลูกศร
ไม่ กูว่ามันคือประตูวาร์ปประตูวาร์ป
เหรอ อ๋ออ๋อ
กูว่าประตูวาร์ปเออ
เกตเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยเลอะเทอะ
โอเคนะครับ ภาพต่อไปสามสองหนึ่ง
เดอะแฟต
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มึงเอาอันนี้มาไว้ใกล้ๆกูไปกูตีไม่โดนตีโดนแต่ข้างๆอะไม่แต่มันไม่ดังอ่ะ
ไม่ดูเลยอุตส่าห์เอาอันยาไว้แล้ว
เออ
นะครับภาพต่อไปภาพสุดท้ายแล้วสามสองหนึ่ง
ไอรอนแมน
กัปตันอเมริกา
ถูกต้อง
โอ้ยเฮ้ยการนี้กิดดาวไปว่ะเอ้ยมาห้าข้อรวดเลย มันมีเกาะ เออมีเกาะอ๋อโล่โล่
โลโล
โล่โล่ไม่ใช่เกาะโล่โล่ เอาซะแผลฉีกเลย